บ้านเกิดพอร์ชศรัณย์หนีกลับต่างจังหวัดไปทำไร่ หนีกลับต่างจังหวัดจำไม่ได้ ออกช่อง7หายหน้าไป บ้านเกิดพอร์ชศรัณย์หนีกลับต่างจังหวัดนานเป็นปี เพราะปลงชีวิต ก่อนหน้านี้เป็นพระเอกช่อง7ที่ไม่ค่อยดูแลตัวเอง โดยพระเอกหนุ่มพอร์ชศรัณย์ศิริลักษณ์ยอมรับและกล่าวว่า ส่วนใหญ่จะโดนว่าไม่ค่อยดูแลตัวเอง แต่ไม่ถึงกับปล่อยเนื้อปล่อยตัว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าฟิตเนส แต่ก็ยังไปทรีทเมนต์หน้าปกติ เลิกกองดึกไม่รู้จะทำอะไรก็หาของกิน แล้วที่ขึ้นเพราะนอนน้อยทำให้ระบบไม่ดี ตอนนี้ผมกำลังเข้าโปรแกรมลดอยู่ เดิมจาก 74-75 กิโลกรัม ตอนนี้ขึ้นมา 78 กิโลกรัม และพอน้ำหนักขึ้นปุ๊บ จะออกหน้าก่อนเลย ตอนนี้ก็เร่งทำลงอยู่ ส่วนในกรณีที่พอร์ชหายจากวงการไปสักพักใหญ่ หลังเกิดเหตุและร่างกายเปลี่ยนไป เจ้าตัวก็เปิดใจต่อว่า ก็มีส่วนเหมือนกันเราไม่มั่นใจเสีย self เวลาจะอัพรูป คนก็เข้ามาว่าเราอีก ก็เลยไม่อยากเล่นไม่อยากอะไร ติดแตกไปต่างจังหวัด ถ่ายละครปีละเรื่องชิวๆ ตอนนี้ก็ยังมีบ้าง การพูดแบบนี้ฝรั่งถือว่าเสียมารยาท เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนสังคมไม่ได้ ให้เปลี่ยนที่ตัวเราดีกว่า เปลี่ยนที่ความคิดของเรา เราต้องทำตัวให้ดีขึ้น ไม่ควรเก็บคำพูดแย่ๆมาคิด ทำตัวสบายๆชิวๆแล้ว